รายงานสรุปผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวกนกวรรณ สมศรีโย ตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชุมแพ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานสอน มีจำนวนชั่วโมงงานสอนทั้งหมด รวม ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยแบ่งเป็นชั่วโมงสอนจำนวน สิบสอง ชั่วโมง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน สี่ ชั่วโมง งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน สี่ ชั่วโมง และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน สาม ชั่วโมง ซึ่งมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด สอง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครูประกอบด้วย สาม ด้าน ดังนี้ ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาระการเรียนรู้มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ สอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการแก้ไขปัญหา ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น และสอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา วิทยาศาสตร์ สาระความรู้พื้นฐาน ซึ่งเหมาะสมกับผู้เรียนตามบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ตามภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมาย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้นักศึกษาสกร โดยมีนักศึกษาร้อยละเจ็ดสิบ มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามแผนการจัดการเรียนรู้ สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ Active Learning ใช้รูปแบบจัดการเรียนการสอนแบบ ซี บี แอล การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน เพื่อพัฒนาความคิด การสร้างสรรค์ของผู้เรียน โดยใช้กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความสามารถในการคิดแก้ไขปัญหา พัฒนาแนวคิดใหม่ๆ และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ซึ่งเน้นการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง สอดคล้องกับสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ โดยมีการจัดทำสื่อประกอบการเรียนการสอนที่หลากหลาย เช่น การใช้ PowerPoint เรื่องพืชดอก คลิปวิดีโอเรื่องการสืบพันธุ์ของพืช การใช้ คิว อาร์ Code ในการทำแบบทดสอบ นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ทำให้ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนได้อย่างหลากหลาย และเข้าถึงง่ายและรวดเร็ว นักศึกษามีระดับความพึงพอใจในการใช้สื่อในระดับดีมาก ร้อยละเจ็ดสิบ ผ่านการทดสอบทักษะการคิดจากการใช้สื่อ และร้อยละเจ็ดสิบ มีระดับความพึงพอใจในการใช้สื่อและกิจกรรมในระดับดีมาก ห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ เมื่อจัดการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วยเสร็จสิ้นแล้ว ได้ทำการบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้แต่ละหน่วย เพื่อหาสาเหตุและปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไป มีการวัดและประเมินผลหลายรูปแบบ ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ เช่น การทดสอบหลังเรียน การสร้างแบบทดสอบด้วย Google Form การเล่นเกม การสังเกต โดยการตอบคำถามและซักถามในการจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียน หก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบช่วยเหลือผู้เรียน โดยการศึกษาและสำรวจพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน และมีการร่วมมือระหว่างผู้บริหาร และคณะครูจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้กระบวนการ ซี เอ โอ เอ็น ไอ Model เพื่อแก้ปัญหาในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ครูมีความเอื้ออาทรต่อผู้เรียน สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง เพื่อให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก แสดงความคิดเห็นในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ ด้วยการเล่นเกม การสร้างความสามัคคี และการทำงานเป็นทีม โดยการทำงานกลุ่ม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยน เรียนรู้กันในกลุ่มระหว่างผู้เรียน ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา โดยมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดทำแฟ้มข้อมูลนักศึกษา มีการสำรวจความคิดเห็นในการรับบริการ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การออกหลักฐานการศึกษา และติดต่อนักศึกษาผ่านกลุ่มไลน์ ผลการดำเนินงาน ร้อยละเจ็ดสิบ ของผู้เรียนมีความพึงพอใจ ในการสอบถามข้อมูลสารสนเทศ การเก็บรวบรวมข้อมูล และการขอหลักฐานทางการศึกษา สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการคัดกรองและแบ่งผู้เรียนออกเป็นสามกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สามารถร่วมพบกลุ่ม และร่วมกิจกรรมได้ปกติ กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามารถเข้าร่วมการพบกลุ่ม และร่วมกิจกรรมได้เป็นครั้งคราว สาม กลุ่มที่ไม่สามารถมาเรียน และร่วมกิจกรรมได้ตามที่สถานศึกษากำหนด โดยมีการออกแบบการเรียน และการช่วยเหลือผู้เรียนตามสภาพปัญหา การเรียนเป็นรายบุคคล ผลการดำเนินงาน ร้อยละเจ็ดสิบ ของผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามสภาพปัญหาของแต่ละรายบุคคล สาม ปฏิบัติงานด้านวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้ทำงานได้บรรลุและสำเร็จไปได้ด้วยดี ซึ่งงานที่ได้รับผิดชอบได้แก่ หัวหน้ากลุ่มจัดการเรียนรู้ งานวิชาการ งานนิเทศ และติดตามการดำเนินงานตามคำสั่งแต่งตั้งปฏิบัติหน้าที่ คำสั่งเลขที่ หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทั้งนี้ได้จัดทำเอกสารสรุปผลการดำเนินงาน เสนอต่อผู้บังคับบัญชา รายงานผลการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายงานการนิเทศภายในสถานศึกษา และสรุปผลการดำเนินโครงการ จนทำให้สถานศึกษามีผลการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีผู้สอบผ่าน ร้อยละ หกสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เป็นลำดับที่เก้าของจังหวัด และมีความสัมพันธ์กันกับยอดผู้เข้าสอบ มีผลการเข้าสอบ เอ็น เน็ต ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม เป็นลำดับที่ห้าของจังหวัด ผลการดำเนินงานผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบ ได้รับการแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สี่ ประสานงาน ความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ โดยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางแก้ไขปัญหา ร่วมกับผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมวิชาชีพ ร่วมกันหาแนวคิด วิธีการดำเนินการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียน และผู้รับบริการได้มีแหล่งเรียนรู้ การเข้าถึงโอกาสช่องทางที่หลากหลาย เข้าถึงได้โดยง่าย โดยได้ดำเนินกิจกรรมและโครงการดังนี้ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้นักศึกษาสกร โครงการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน โครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ด้านการแนะแนวและการให้คำปรึกษา เพื่อจัดรูปแบบการเรียนรู้ส่งเสริมให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความต้องการของผู้เรียน เหมาะกับสภาพปัญหาของผู้เรียนแต่ละรายบุคคล ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบ มีความพึงพอใจในการช่วยเหลือด้านพฤติกรรมระหว่างครูกับผู้ปกครอง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน ข้าพเจ้าดำเนินการประเมินความรู้ความสามารถและทักษะในด้านต่างๆของตนเอง เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์และจัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถและทักษะ คุณลักษณะของตนเอง ตลอดจนประเมินสภาพปัญหาหรือความต้องการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ทั้งนี้ได้จัดทำแผนพัฒนาตนเอง ที่จัดทำขึ้นเพื่อมีความสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา สอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กร จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน ทั้งภาระงานสอน ภาระงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ ได้รับการแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้อย่างเหมาะสม สาม ได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรม เพื่อจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน เพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีในปัจจุบัน ตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนทักษะความรู้ความสามารถ ด้านการจัดการเรียนการสอน และด้านการปฏิบัติงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ผลการปฏิบัติงาน ร้อยละเจ็ดสิบ ของผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะด้านความคิด ร้อยละเจ็ดสิบ ของผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จากประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยการพัฒนาทักษะวิชาการผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาบังคับผ่านเกณฑ์ร้อยละหกสิบ ผลการดำเนินงานมีผู้สอบผ่านในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดหนึ่งแปด และภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เกินกว่าเป้าหมายที่กำหนด ซึ่งกำหนดเกณฑ์ผู้สอบผ่านไว้ที่ร้อยละหกสิบ สอง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละห้า ผลการดำเนินงาน มีผู้เข้ารับการสอบปลายภาคเรียนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ ห้าสิบสองจุดสามแปด และในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าสอบร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ผลการดำเนินงานมีผู้เข้าสอบเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบจุดแปดสาม ผ่านค่าเป้าหมายที่กำหนด สาม ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนเข้าสอบ เอ็น เน็ต อย่างน้อยร้อยละแปดสิบ ผลการดำเนินงาน นักศึกษาเข้ารับการสอบ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละศูนย์ เนื่องจากยังไม่มีผู้จบในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ซึ่งผ่านค่าเป้าหมายที่กำหนด ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการประภาสิริสมวงศา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชุมแพ ที่ช่วยส่งเสริม สนับสนุน ตลอดจนให้คำแนะนำในการปฏิบัติหน้าที่ ขอบคุณค่ะ